เนี่ยค่ะสภาพต้นหอมนะคะ ที่เราปลูกไว้ในแปลงเนาะตอนนี้เราก็ จะทำการรื้อถอนนะคะ เพราะว่าต้นเขาก็เริ่มที่จะแก่แล้วนะคะ ก็ลงหัวนะคะ แต่ก็อาจจะหัวไม่ใหญ่เนาะเพราะว่าตอนที่เราปลูกก็จะเป็นหัวไม่ค่อยสมบูรณ์นะคะ เดี๋ยวเราจะทำการรื้อถอนออกไปเลยนะคะ เดี๋ยวจะตากดินไว้ค่ะ ตอนนี้พืชผักในสวนนะคะ ไม่ค่อยมีแล้วนะคะ นี่ค่ะก็ถอนหมดแล้วนะคะ ก็จะได้หัวพันธุ์ประมาณ 1 กิโลนะคะ ถ้าใบแห้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวก็จะ มาพรวนดินแล้วก็ตากแดดทิ้งไว้นะคะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ปลูกผักอะไรเนาะ ช่วงนี้นะคะ ปลูกอะไรก็ไม่ค่อยรอดนะคะ แดดร้อนแดดแรงมากเลยค่ะ ผักก็ถ้าเจออากาศร้อนๆนะคะ ก็จะแคระแกรนนะคะ ไม่ค่อยโตเนาะ ก็จะได้เยอะอยู่นะคะ เพราะว่าเราวางทับๆกันเนาะก็อยู่ด้านล่างนี่ค่ะ เดี๋ยวก็จะมัดจุกนะคะ แล้วก็แขวนตากลมไว้นะคะ